หก สิ่งที่ดีในโช้ค KW V3 ที่เปลี่ยนให้รถ Mercedes-Benz ของเพื่อนๆนะขับดีขึ้นทรงสวยขึ้น เดี๋ยวเจมส์พามาดูครับเพื่อนๆ ข้างหลังเจมส์เนี่ยนะครับจะเป็นรถ Mercedes-Benz A สอง ห้า ศูนย์ W หนึ่ง เจ็ด หก นะครับที่กำลังจะใส่โช้ค KW V3 นะครับค่าตัว หนึ่งแสนสามหมื่น บาทครับผมบอกเลยว่าเพื่อนๆที่ชอบครับชอบก็จัดประหยัดทำไม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ชึบสิ่งแรกเลยนะครับเพื่อนๆโช้ค KW นะครับผลิตและนำเข้าจากประเทศเยอรมันนะครับของดีจากยุโรปเลยเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่สองกันครับเพื่อนๆสิ่งที่สองเลยนะครับเพื่อนๆโช้คตัวนี้ครับเป็นระบบ twin tube นะครับจะเน้นความนุ่มหนึบนะครับใครที่ใช้รถยุโรปเจนแนะนำเลยครับตัวนี้นุ่มจริงหนึบจริงเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่สามกันครับ เพื่อนๆเห็นตัวกระบอกโช้คไหมครับตัวกระบอกโช้คนะครับทำจากวัสดุเป็นสแตนเลสเกรดพิเศษนะครับของ KW ที่ผลิตขึ้นมาเลยเรียกว่า Inox Line นะครับทนต่อการใช้งานเดี๋ยวมาดูสิ่งที่สี่กันนะครับเพื่อนๆตัวโช้ค KW นะครับสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับนี่เป็นโช้คโหลดนะครับบอกเลยว่าขับดีจริงแล้วโหลดลงมาทรงสวยมากมาเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ห้ากันเลยครับเพื่อนๆ ตัวโช้ค KW V3 นะครับเป็นโช้ครูปแบบแบบ two way นะครับสามารถปรับตัว bump และ rebound ได้นะครับตัว rebound นะครับด้านบนนี่เลย สามารถปรับได้ถึง สิบหก ระดับเลยครับแล้วก็ด้านล่างครับจะมี bump สามารถปรับได้ถึง สิบสอง ระดับเลยนะครับเพื่อนๆก็รวมรูปแบบการใช้งานนะสามารถปรับได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แบบนะครับบอกเลยว่าเพียงพอต่อการใช้งานในถนนประเทศไทยแน่นอนครับ ชึบนี่เลยครับอย่างสุดท้ายนะครับเพื่อนๆโช้ค KW ครับมี warranty รับประกันที่ถึง สอง ปีไม่จำกัดระยะทางเลยครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ใช้รถ Mercedes-Benz นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือรถยุโรปรุ่นอื่นๆนะครับเข้ามาจัดได้ที่ร้านทักทายในเจมรับดูแลรับจบให้ครับผมวัยรุ่นเยอรมันเข้ามาจัดได้ครับ KW วันนี้เจมมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังครับผม